ได้เวลาเปลี่ยน
Five, four, three, two, one.
สีเคลือบกันสนิมสำเร็จรูป ทู in วัน ตราเป็ดหงส์โดย ที โอ เอ สู่โฉมใหม่ เอ็ม ดี ทู in วัน รัสท์เทค ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่จัดเต็มจัดหนักที่พัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เอ็ม ดี ทู in วัน รัสท์เทค สีเคลือบทับหน้าและรองพื้นกันสนิมในหนึ่งเดียว สีทาเหล็กคุณภาพจาก ที โอ เอ มั่นใจในคุณภาพของ เอ็ม ดี ทู in วัน รัสท์เทค ด้วยสูตรยึดเกาะแกร่ง ที่ยึดเกาะได้มากกว่า แกร่งเพราะป้องกันสนิมและทนสภาวะได้สูงกว่า ที่มาพร้อมคุณสมบัติการกลบมิดดีเยี่ยมตั้งแต่ทาเที่ยวแรก ตอบโจทย์การใช้งานของช่างและเจ้าของบ้านที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ด้วยเฉดสีด้าน หก เฉดสี และเฉดสีเงาที่ให้สีสดเงางามมากถึง สิบ เฉดสี เอ็ม ดี ทู in วัน รัสท์เทค ไม่ต้องทาสีรองพื้น สะดวกสบาย ประหยัดเงิน เอ็ม ดี ทู in วัน รัสท์เทค แห้งเร็ว ประหยัดเวลา เอ็ม ดี ทู in วัน รัสท์เทค ยึดเกาะดีเยี่ยม ไม่ลอกล่อน ไม่ต้องเสียเวลาแก้งาน เอ็ม ดี ทู in วัน รัสท์เทค ใช้งานง่ายบนทุกงานเหล็ก และบนพื้นผิวที่หลากหลาย ได้เวลาเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เอ็ม ดี ทู in วัน รัสท์เทค ถังเดียวจบครบทุกงานเหล็ก